คำสอนก็ตามเราจะพูดตามความรู้สึกนึกคิดที่ดีของเราเนี่ยพูดให้ลูกให้หลานฟัง ถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันพ่อเป็นวันแม่แล้วก็ถือว่าเป็นวันพ่อด้วย ขอให้ลูกเข้าใจนะพ่อแม่ผู้เลิศผู้ประเสริฐในไตรภพคือพระพุทธเจ้า พ่อแม่ผู้ที่ให้กำเนิดผู้ที่เราไม่สามารถที่จะลืมองค์ท่านได้ก็คือพ่อแม่ของเรา จะเป็นวันนี้หรือวันไหนก็ตาม พ่อขอตะกิดในใจของลูกของหลานทุกคนที่เป็นชาวพุทธให้มีความรู้สึกนึกคิดถึงพ่อแม่และกตัญญูรู้คุณองค์ท่าน พุทธศาสนาสอนเรื่องกตัญญู การที่พ่อแม่ ได้ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กจนโต ลำบากขนาดไหน แม่ต้องอุ้มท้องอยู่9 เดือน 10 เดือน อาหารไหนที่แสลงแม่ก็ไม่ได้กิน เพื่อต้องการให้ ลูกที่อยู่ในท้องนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย และการเบ่งลูกออกมาแต่ละครั้งก็เอาชีวิตแลก บางคนก็แม่ตายลูกรอดบางคนก็ตายด้วยกันทั้งลูกทั้งแม่ บางจุดก็ลูกตายแม่รอดบางจุดก็แม่ตายลูกรอด บางจุดก็เสมอกันก็คือ แม่กับลูกปลอดภัย เห็นไหมล่ะลูกนั้นต้องเอาชีวิตแลก เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เอาชีวิตแม่เอาชีวิตแลกเรามา เราสมควรไหมที่จะตอบแทนและเทิดทูนบุญคุณของผู้เป็นแม่ จนหาที่สุดไม่ได้ แม้เราจะเอาแม่นั่งบนบ่า ไม่ให้ลงเลยป้อนข้าวป้อนน้ำขี้รดเยี่ยวอยู่อย่างนั้น เอาลิ้นเลียกินขี้กิน เยี่ยวของผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อจนถึงวันเราตายหรือกี่เก่ากี่กันเราก็ไม่สามารถใช้หนี้บุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หมด ผู้ที่สามารถใช้บุญคุณพ่อแม่ได้หมดก็คือ ผู้นั้นทำให้พ่อกับแม่ ถือพระรัตนตรัย จนตราบเท่าชีวิตอวสานของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ประพฤติปฏิบัติธรรมมีศีลห้าและศีลแปดที่บริสุทธิ์ผู้นั้นถือว่า ได้ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่หลักคำสอนเป็นอย่างนี้นะลูกนะพูดให้ลูกให้หลานฟังเพื่อต้องการให้ลูกให้หลานระลึกถึงพ่อแม่บ้าง เดี๋ยวนี้มันเลวขนาดนั้นนะลูกนะ ลูกเห็นไหมเนี่ยเลวขนาดไหนเนี่ย ลูกๆส่วนมากจะไม่รู้จักบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่รีดไถพ่อแม่ต้องการอะไรก็ ขวัญขวายเอาตัวเองไม่ได้นึกถึงว่าพ่อแม่จะหาเงินมาจากไหนพ่อแม่ก็ได้ความรักลูกสู้ทุกข์สู้ยาก หยิบยืมมาก็เพื่อลูกเพื่อหลาน รู้ที่ลูกเนี่ย โน่นไปหาอยู่หากิน อาบเหงื่อแทนน้ำ เพื่อได้มาซึ่งเงินซึ่งทองเพื่อลูกเพื่อหลานได้ร่ำเรียน เรายังจำมั่น น้ำตาร่วง กับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไปเรียนหนังสือแล้วเอาเงินไปเทิดทูนผู้เป็นสามี เขียนมา บอกแม่ว่า เรียนหนังสือ เดี๋ยวก็มาขอแม่10,000 50,000แสนแม่ก็หาให้นี่บ้านใกล้ๆเรานี่แถวลงน้ำตาลนี่นะ จำมั่นเลยเฮานี่นะ มองหน้ามองไม่จืดเลยเฮานี่เอาพูดตรงๆนะลูกนะ เพราะเฮาไม่ได้เร็วแบบนั้นไง แม่ก็ขายบ้าน แม่ขายนาขายสวนขายไร่ผลสุดท้ายก็ขายบ้านไปอยู่กับน้องสาว ดูเอานะลูกเนี่ยโดยที่แม่ไม่ละแค่ระคายเลยว่าลูกมันเลวก็อย่างนั้น นี่หัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกพิจารณาดูนะ ไม่ใช่ว่าพ่อจะตอกย้ำซ้ำเติมลูกหลานนะนี่พ่อพูดตามความเป็นจริงนะ ไม่ละแค่ละคายเลยว่าลูกจะไปยังไง ลูกขอเท่าไหร่โอ้ลูกขอ10,000แม่หาให้ ขอ100,000แม่หาให้ไม่มีจำนองจำนำแม่อยากให้ลูกได้ดีได้ดี ลูกก็ว่ากำลังเรียน จะเป็นปริญญาตรีอยู่ ขอเงินแม่ค่านี้เดี๋ยวก็ค่าเทอมเดี๋ยวก็ค่าสมุดดินสอเดี๋ยวก็ค่านอนค่านี่ค่าหอค่าอะไรแม่ก็ส่งให้ผลสุดท้าย นาก็หมด ไร่ก็หมด ที่บ้านก็หมดแม้แต่บ้านขายหมดอาศัยน้องสาวอยู่ ดีใจแม้ไม่มีอะไรก็ตามลูกจะได้กลับมาด้วยปริญญาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ จะได้อวดบ้านชาวบ้านชาวช่องเขาว่านี่แหละลูกเราตั้งใจเรียน เห็นลูกเร็วๆนะลูกนะไอ้คนเลวนี่ที่มันจะกลับเนื้อกลับตัวใหม่นี่มันแสนยากเหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนชั่วจะทำดีนั้นแสนยาก คนดีจะทำชั่วนั้นแสนยากฟังนะลูกนะเราพูดตามธรรมนะลูกนะเราไม่พูดว่าคนนั้นคนนี้เราพูดตามธรรม พระพุทธเจ้าตรัสแบบไหนเราก็พูดอย่างนั้นเราไม่ได้พูดใส่คนนั้นคนนี้หรือใส่ร้ายคนนั้นคนนี้หลวงปู่พูดเป็นกลางๆพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ แต่ถ้าใครตั้งใจสร้างคุณงามความดีก็สาธุ ไม่ได้ว่าอะไร นี่ เวลาที่กลับมาเนี่ยกลับมาเมื่อเลิกกับสามี ไม่ได้เรียนเอาผัวตั้งแต่จากแม่ไปนู่น เลวไหมนะลูกกลับมาแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ไม่มีบ้านอยู่ก็ไปอาศัยบ้านน้องสาวอยู่ หาอยู่กินกับน้องสาวที่ไร่ที่นาก็หมด เลวไหมนะลูกกัน หลวงปู่ไม่อยากเห็นคนเลวแบบนั้น หลวงปู่พูดได้ๆนะลูกนะ สาธุด้วยสัจจบารมีที่องค์หลวงปู่ได้สร้างสมรมมาตั้งแต่หนึ่งอสงไขยแสนมหากัปนี่ขอให้คนชั่วมันวิบัติเถิด นั่น ขอให้คนชั่ว ถ้าใครมันชั่วนี่ขอให้มันวิบัติหมดเถิดเราว่าอย่างนี้ ให้มันชิบหายวายวอดหมดเถิดเหลือไว้แต่คนดีๆนี่ เราเกลียดคนชั่วนะลูกเราพูดตรงๆนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่เรา ระลึกไปเราก็ไม่ได้เห็นว่าเราชั่วช้าอะไรนะ พ่อกับแม่นี่แทบจะไม่มี พี่กับน้องนี่อย่าไปพูดเลยลูกกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่เราไม่มีที่คำว่าจะด่าพี่ด่าน้องหรือทำให้พ่อแม่เสียใจแม้แต่ครั้งเดียว น้องเรานี่ก็มากราบเราตลอดพี่เราก็มากราบเราตลอด เขาก็พูดให้แม่ๆที่วัดฟังตลอด เราไม่เคยไปตำหนิตีเตียนพี่หรือไม่เคยดุด่าว่ากล่าวพี่แม้แต่น้องคำเดียวตบตีน้องเขาก็ไม่มี ดีขนาดไหนยิ่งพ่อยิ่งแม่ยิ่งเลือดยิ่งประเสริฐ เวลาพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็อุ้มเอาวิ่งเหมือนกับเด็กนี่เห็นไหมล่ะ นั่น ก็คุณงามความดีที่องค์หลวงปู่สร้างใช่ไหมล่ะลูกนั่นหลวงปู่จึงได้รับสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐจนจิตบริสุทธิ์ผุดผ่อง จนเป็นชาติสุดท้ายที่เราได้อยู่กับลูกกับหลาน เพราะเราไม่คิดที่จะสร้างบุญและสร้างบาปต่อภพต่อชาติอีกเพราะถือว่า เรายุติในการเป็นหนี้ในหมู่ญาติ ถือว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์ชาติปีทุกขังการเกิดเป็นทุกข์เกิดแล้วต้องมาแก่มาเก็บมาตายวุ่นวายก่ายกองทุกข์ทรมานโอดโอยโหยหวนด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยโอดโอยโหยหวนก่อนที่จะใจจะขาดจะตาย ทุกข์ทรมานไม่ว่าเขาไม่ว่าเราไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานพอกัน สัตว์เดรัจฉานก็ฉีกเนื้อฉีกหนังกันกินร้องอุกอุก อันนี้ก็กัดขากัดแข้งกันกินกินกันได้ร้องโอดโอยโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน เกิดที่ไหนก็เป็นทุกข์มันไม่มีความสุข เกิดที่ไหนแล้วมีความสุขไม่เกิดดีกว่าสถานที่หนึ่งที่มีความสุขตลอดอนันตกาลคือเมืองพระนิพพานนั่น นี่พุทธศาสนาสอนละเอียดละออสอนให้พวกเราออกจากความทุกข์ทั้งมวลเข้าสู่ความสุขที่เป็นสุขแท้ที่เรียกว่าปรมังสุขขัง เมืองพระนิพพานเป็นสถานที่ปรมังสุขขังมีความสุขแต่การไปนั้นต้องทำลายใจเปรตใจผีของตัวเองมันสู้ยาก เลยไม่มีใครกล้าก็ความก็เป็นก็ตัวตายนั่นแหละ หลงในความคิดของตัวเอง แต่ผู้ที่เจตนาสู้กับความคิดของตัวเองอยู่ก็ย่อมมี ต้องสลบสลายให้มันนั่นแหละลูก ถ้ากูอยู่ก็ขอให้อยู่ด้วยอิสระภาพแห่งใจ ถ้าอยู่อิสระภาพแห่งใจไม่ได้ตายจะดีกว่านั่น เอากันข้างหนึ่งเอาเป็นหักไปข้างหนึ่งตายไปข้างหนึ่งนั่นแหละจึงจะสามารถ ทำให้ใจเป็นอิสระภาพได้ใจไม่ถูกการจองจำจากพวกเปรตพวกผีตลอดอนันตกาลนั่นเห็นไหมลูกนั่น นี่พูดให้ลูกให้หลานฟังคือว่าวันนี้วันที่12 สิงหา วันแม่แห่งชาติเราชาวพุทธพร้อมใจกันทุกวัดวาราม ก็ยังดีลูกดีกว่าไม่ได้ระลึกถึงพ่อแม่เลย หลวงปู่พูดเรื่องเมื่อกี้หลวงปู่พูดถึง ผู้หญิงเร็วๆคนหนึ่ง เป็นยกบุคลาที่ตั้ง บุคลาตัวนี้ เพื่อต้องการสอนใจลูกทุกคนนั่น ยกบุคคลเป็นที่ตั้ง ยกบุคคลเป็นที่ตั้งบุคลาธิฐานพุทธเจ้าว่าบุคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ว่าเราไปตนีตีแจงคนนั้นคนนี้เรื่องของใครเรื่องของมันเรื่องของกรรมนั่นแหละแต่ที่พูดให้ลูกให้หลานฟังต้องการที่จะสอนลูก สอนลูกทุกคนที่เป็นชาววัดป่าห้วยดิน หลวงปู่ไม่อยากเห็นลูกเร็วๆซ้ำๆอย่างนั้นที่ทำกับพ่อกับแม่ หลวงปู่ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟัง เพราะบิณฑบาตตลอดในเรื่องของพวกนี้นะ ผู้เป็นลูกมากราบพ่อก็พึงฟัง สิ่งไหนที่สมควรไม่สมควรเรื่องเงินเรื่องทองที่จะขอพ่อแม่นอกเหนือกว่าการเรียนนั้นก็พึงพิจารณา ไม่งั้นมันก็เป็นเปรตเป็นผีกันต่อไปสอนจนถึงวันตายมันก็ไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์ พ่อไม่เคยเป็น พ่อเคย ขอเงินพ่อแม่ในเรียนเพียงครั้งเดียวเพียง15 บาท เพียง5 บาท 5 บาทด้วยสมุดปกแข็ง ตรงช่วงที่พูดให้ลูกให้หลานฟังเรื่อยๆนั่นแค่นั้นเราจำได้ตั้งแต่อายุเราตั้ง10 ปีนั่นน่ะ เราจำได้หมดเราทำอะไรบ้างนั่น ลึกไปแล้วก็ไม่ได้ด่างพร้อยเรื่องอยู่กับพ่อกับแม่กับวงศาคณาญาติเรา แล้วก็เอาสิ่งที่มันถูกต้องมาสอนลูกนั่นไม่งั้นเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลจะกราบองค์หลวงปู่อย่างสุดหัวจิตหัวใจเรียกองค์หลวงปู่อย่างเต็มปากว่ามหาบุรุษหรือ หนึ่งเดียวในโลกหรือหนึ่งเดียวในไตรภพหรือ เขาจะกล้าพูดหรือลูกนั่นที่เขาพูดให้ฟังไม่ได้จะยกย่องสรรเสริญตัวเองหรือยกตนข่มคนนั้นคนนี้ไม่หลวงปู่พูดตามธรรม พ่อแม่เราก็เสียแล้วตั้งแต่ที่เราออกจากบ้านมา3 ปี เราก็ระลึกถึงพ่อแม่เราตลอดส่งบุญส่งกุศลไปให้ พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ตามนรกขุมไหนก็ตามหรือที่ไหนก็ตามจิตวิญญาณเร่ร่อนอยู่ก็พึงรับบุญกุศลจากลูกลูกตั้งใจเพื่อปฏิบัติอยู่โสตุโสเป็นโสตายในป่าในเขา ผลสุดท้าย10 ปีเราอยู่ป่าอยู่เขาแม่พ่อเราก็ได้รับบุญและกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย จึงรู้ทางมากับเราที่ห้วยดินเราก็ส่งพ่อแม่ขึ้นสู่ดาวดึงส์พิภพอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่น จะยังไงล่ะ บุญคุณของพ่อแม่เราได้ทดแทนแล้วอย่างสมบูรณ์ในบุญ ทดแทนอย่างเลิศอย่างประเสริฐจนไม่มี ใครที่จะทำได้เหมือนกับเรา พวกเราไม่รู้นี่พวกเราไม่เห็นว่าพ่อแม่ไปไหนใช่ไหมล่ะอันนี้เรารู้เลยเห็นเราวิญญาณพ่อแม่มาอยู่ด้วยตั้งปีหนึ่ง ก่อนที่พ่อกับแม่เราจะจุติเคลื่อนย้ายภพภูมิขึ้นสู่ดาวดึงส์ ถึงหากแม้นว่าเราออกจากบ้านเราก็ไม่ใช่ว่าเราทิ้งพ่อทิ้งแม่เจตนาเราจะช่วยพ่อแม่ แต่ว่าไอ้เมืองใจนี่มันต้องสู้กันหนัก พอใจเบใจผีมันหาเรื่องหาราว ปรุงแต่งต่างๆนานาเพื่อให้เรา ยุติในการออกบรรพชา แต่เราก็ไม่ยอมกับมัน เราโสตาย กูกับมึงอย่าอยู่ร่วมโลกหมายถึง องค์หลวงปู่พูดกับไอ้ตัวปรุงตัวแต่งที่มันรัดตรึงหัวใจเราก่อนที่เราจะออกบรรพชาและออกบรรพชาแล้ว มันก็ฟัดกันมันตั้งแต่โน่นแหละตั้งแต่ปี41นั่นแหละจนหลวงปู่ตั้งสลบสลาย ให้มันตั้ง5 หนปางไตและไม่ท้วนกว่าที่หลวงปู่จะตัดสินปัญหาฆ่าล้างโคตร ของพวกเปรตพวกผีที่สิงสถิตในใจของเรา จิตเราก็เป็นอิสรภาพมาตั้งแต่ปี45จนถึงปัจจุบัน กี่ตัวแล้วทุกผุดผ่องมากี่ปีลูกดูเอาทีนึง ก็คุณงามความดีที่สร้างไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์ก็ตั้งแต่เป็นฆราวาสอยู่กับพ่อกับแม่กับวงศาคณาญาติ น้องกับอะไรเรานี่เราไม่เคยดุด่าว่ากล่าวน้องเราแม้แต่คำเดียว เราเลี้ยงน้องด้วยความรักน้อง ปลาเราก็บางทีเราไม่กิน เราก็แกะเอาเนื้อให้น้องเรา บางทีเราก็ยอมอดเพื่อน้องเราเพราะน้องเขาก็ไม่ทราบใช่ไหมล่ะพี่ก็ยิ่งใหญ่ เราไม่เคยทำให้พี่เดือดร้อนไม่เคยดุด่าว่ากล่าวใคร พ่อแม่เราก็ยิ่งเลิศยิ่งประเสริฐใช่ไหมล่ะ นั่นก็มีแต่คุณงามความดีที่เราสร้างมาและเราจะไม่ได้คุณงามได้รับคุณงามความดีสนองก็เป็นไปไม่ได้ทีใช่ไหมล่ะ แล้วทุกวันนี้มีไหมล่ะลูกนั่น พ่อหลวงปู่มาอยู่ที่นี่หรือตั้งแต่เกิดมานี่พ่อยังไม่เห็นแม้แต่อยู่บ้านเดียวกันพ่อก็ยังไม่เห็น การที่จะสร้างคุณงามความดีมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกนะ และการสร้างคุณงามความดีมันก็ผิดเพี้ยนจากทางโลกเขาดี เขาก็ว่าเราบ้าบอคอแตกเห็นเราไปกดเข้าป่าช่วงกลางคืนไปภาวนาอยู่ในป่าเขาก็ว่าเราเป็นผีบ้าผีบอไป เห็นไหมล่ะเวลาเขาเอาแป้งไปลูบต้นไม้แล้วไปกราบต้นไม้หรือไปกราบจอมปลวกไปขอหวยขอเบอร์กับเทพบุตรเทวดาก็ไม่เห็นว่าเขาว่าเขาบ้า ดูเอานะลูกนะ คนอื่นนี่ คนอื่นไม่ดีหมดตัวเองดีคนเดียว นี่เรียกว่าคนโง่คนเลวส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่คนดีนี้ พิจารณาดูตัวเองและก็ไปดูแลคนอื่น เรากับเขาเป็นยังไง ให้พิจารณาดูเขาดูเขาดูเรา รู้ใจเขาและก็รู้ใจเราดูใจเขาก็ดูใจเรา การที่จะสอนคนอื่นก็ต้องสอนตัวเองเสียก่อน ถ้ายังสอนตัวเองไม่ได้พระพุทธเจ้าห้ามไปสอนคนอื่นนั่น นี่พ่อพูดถึง เรื่อง วันนี้เป็นเรื่องวันที่12สิงหาวันแม่แห่งชาติ ลูกพากันทำคุณงามความดี เพื่อเทิดทูนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หรือยัง พ่อแม่อยู่ในโลกของวิญญาณก็ตาม พ่อแม่อยู่ในโลกของพวกกายทิพย์เทวบุตรเทวดาก็ตาม พ่อแม่อยู่ในโลกของ พวกกายหยาบพวกมนุษย์ก็ตาม ถือว่าเป็นพ่อแม่สมบูรณ์ตามธรรมตามวินัย แต่เราเอาพ่อแม่ในปัจจุบันนี้เสียก่อน เพราะเรายังไม่สามารถเห็นอดีตชาติของเราว่าเราอยู่ที่ไหนมาก่อนและเราใครคือพ่อคือแม่ของเรา ทีนี้เราเอาพ่อแม่ในปัจจุบันเป็นมหาเหตุเสียก่อนพระพุทธเจ้าให้ลงปัจจุบัน พ่อแม่เราเดี๋ยวนี้เราได้ดูแลพ่อแม่เราหรือยัง คุณนิบัติสมบูรณ์บริบูรณ์ดังที่หลวงปู่เทศให้ฟังหรือยัง ทำให้พ่อแม่ได้อบอุ่น กับตัวเราหรือยัง รู้จักว่าวันนี้เป็นวันแม่ไหม ถึงหากแม้นว่ามี1 ปีเพียงครั้งหนึ่งก็ยังดีกว่าที่พวกเราไม่ได้นึกถึงพ่อแม่เลย วันนี้หลวงปู่ต้องการเห็น ลูกที่รู้จักบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ดังที่หลวงปู่ได้เอ่ยหรือได้เทศน์ให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงเดี๋ยวนี้ว่าบุญคุณของพ่อแม่นั้นเลิศประเสริฐแท้ ไม่มีบุญคุณใครที่จะเลิศประเสริฐเท่าพ่อแม่ได้ขอให้ลูกเข้าใจ ดังที่หลวงปู่เทศน์หลายการหลายการที่รุนแรง เพื่อต้องการให้ลูกเข้าใจเรื่องบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ เพราะพ่อหลวงปู่ได้ปฏิบัติมาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์และเอาสิ่งที่ดีนั้นมาสอนลูกต่อ มาต่อมาและก็ต่อไปอยากให้ลูกนั้นเข้าใจเรื่องศาสนาอยากให้ลูกเข้าใจเรื่องการ ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ พ่อหลวงปู่อยากเห็นคนดีเหมือนพ่อหลวงปู่นี่ เดี๋ยวนี้ถึงว่าพ่อหลวงปู่จะกลับกิริยาวาจาใหม่ เหมือนกับคนดุร้ายก็ตามแต่ว่าเป็นอากัปกิริยาของพ่อภายนอก เพราะการถูกข่มเหงจากหมู่จากคณะ จากวาตุปฏิกาดังที่ลูกเห็น ก็จำเป็นต้องสู้ เดี๋ยวจะบอกว่าเรานั้นไม่ใช่ยอดนักสู้ในป่าในเขา10 ปีเราอยู่นี่ป่าช้างดงเสือดงงูไม่เห็นว่าเรากลัวอะไร ดงเปรตดงผีตรงไหนดุร้ายเราก็ไปช้างอยู่ที่ไหนเราก็เดินผ่าไปเสืออยู่ที่ไหนเราก็เดินผ่าไป เราฝึกอบรมบ่มนิสัยฝึกจิตฝึกใจของตัวเองมาจนเก่ง แต่ว่าพระสมณะนั้นก็คือสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจลูกเข้าใจใช่ไหมสัมมาวาจาปิยวาจา สิ่งไหนที่ไม่สมควรพูดพ่อก็ไม่อยากจะพูดแต่มันถึงกาลเวลาของมันถ้าไม่ดูด่าว่ากล่าวพวกเราก็คงจะไม่เข้าใจ มันมีการดูด่าว่ากล่าวด้วยมันถึงจะถูกตามหลักคำสอนพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อานนท์เราจะไม่พูดกับพวกเธอดี เราจะ ดุด่าว่ากล่าวพวกเธอ เหมือนกับช่างทุบหม้อ อยากได้หม้ออยากได้ไหอยากได้ภาชนะที่ดีก็ต้องทุบต้องตี เราจะพูดกับพวกเธออย่างนั้นนะอานนท์ ถ้าพวกเธอหวังมรรคผลปฏิพานหวังในการสร้างคุณงามความดีอยู่พึงทน เห็นไหมล่ะลูกนะไม่ใช่ว่าพ่อนั้นเป็นเปรตเป็นผีสิ่งไหนที่สมควรดูด่าว่ากล่าวตักเตือนลูกก็ได้ความเมตตาหรือได้ความรักลูกใช่ไหมล่ะ เราจะปล่อยให้ลูกตกและกำลำบากตกหน้าผาตายตกลงเหวลงบ่อหรือ เราเป็นพ่อแท้เป็นแม่แท้ไหมหรือเราจะเป็นพ่อเทียมแม่เทียม หลวงปู่อย่าลืมนะลูกนะว่าพ่อหลวงปู่เป็นพ่อแท้ของลูกนะ เป็นแม่แท้ของลูก ถือว่าวันนี้เป็นวันที่12สิงหาวันแม่แห่งชาติ วันที่ลูกจะต้องได้ระลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ว่าพ่อแม่นั้นเลิศประเสริฐแท้ บุญคุณของพ่อแม่นั้นเลิศประเสริฐนะ ขณะจิตหนึ่ง เราระลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่กราบไหว้อยู่ที่ไหนก็ตามก็เป็นมหาบุญมหากุศลจนประมาณไม่ได้ ยิ่งวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติเราได้กลับจากที่ทำงานหรือว่า ปิดโรงเรียนเพื่อต้องการมากราบพ่อกราบแม่ ระลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่มีสิ่งไหนที่พอซื้อติดไม้ติดมือมาเพื่อกราบแม่กราบพ่อ ให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้ด้วย การประพฤติล่วงเกินพ่อแม่ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจทั้งต่อหน้าลับหลังทั้งในที่ลับและที่แจ้ง พ่อแม่ก็อโหสิกรรมให้ กรรมที่เราประพฤติปฏิบัติ ในทางที่ไม่ดีก็จะค่อยจางและอันตรธานหายไปที่สุดกรรมในทางที่ดีที่เรียกว่ากุศลก็จะเพิ่มพูนพอกพูน ลูกก็จะมีสติกำลังปัญญา เรียนทาง โลกหรือเจริญรุ่งเรืองทางโลกเรียนทางโลกที่เป็นนักเรียนก็สว่างไสวด้วยสติกำลังปัญญาดีที่เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล มหามงคลยิ่งวันนี้หลวงปู่ต้องการเห็นลูกทุกคนทำวันนี้วันมหามงคลให้เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ พ่อกราบแม่ให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้ กราบครูกราบบาครูบาอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์อโหสิกรรมให้ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจต่อหน้าลับหลังในที่ลับที่แจ้งมันก็อาจจะมีเพราะเรายังมีอาสวะอยู่ยังมีกิเลสอยู่ ก็เป็นของธรรมดาในการผิดพลาดพ่อก็ รู้ก็ให้อภัยลูกแต่ขอให้ลูกนั้นกลับเนื้อกลับตัวใหม่ อย่าเป็นแบบชนิดที่ว่าเต่าหัวหด มันไม่ถูก ถ้าเราผิดแล้วเราต้องยอมรับผิดแต่ไม่เต่าหัวหด มันไม่น่าดู โผล่ขึ้นมาแล้วก็หดเข้าไปในกระดองอีกแล้วก็โผล่โผล่ลุบปุ๊บโผล่โผล่ มันไม่ดี ถือว่าพวกนี้ไม่ใช่มนุษย์ ถือว่าพวกนี้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าโผล่แล้วก็โผล่เลย ตั้งใจสร้างคุณงามความดี ตั้งใจคือตั้งใจของตัวเองนั่นแหละสร้างคุณงามความดีหัดเป็นวิสัยของมนุษย์บ้าง วิสัยของมนุษย์ก็คือมีสัจจะความจริง ตั้งใจตั้งปณิธานตั้งสัจจะ นั่นแหละก็คือมนุษย์ กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็อย่าให้มันลืม นึกอยู่ตลอดว่าเราได้ตั้งสัจจะอะไรไปบ้าง เมื่อตั้งสัจจะแล้วต้องทำให้ได้ดังที่พูด ถ้าทำไม่ได้ดังที่พูดก็แสดงว่าพวกลูกไม่ใช่มนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ มนุษย์ต้องมีสัจจะมีคุณงามความดีตัวนี้แหละเป็นตัวโดดเด่น ถ้าสัจจะอยู่กับมนุษย์คนไหน ถือว่าผู้นั้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าสัจจะไม่มีในมนุษย์คนไหนคนนั้นกึ่งเปรตกึ่งผีกึ่งสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่มนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ขอให้ลูกเข้าใจนะ จะทำอะไรก็ตามก็พึงมีสัจจะมีคุณธรรมอยู่ในใจ ทำอะไรก็ตามระลึกถึงสัจจะของตัวเองไว้ ในการสร้างคุณงามความดีเพื่อพัฒนาจิตใจของตัวเองให้เข้าสู่หลักคำสอนของพุทธศาสนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ช่วงบั้นปลายแห่งช่วง เช้าตั้งแต่ที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติซึ่งคุณงามความดีมา ตั้งแต่เช้าก็มีการตะเตรียมงานต่างๆในการใส่บาตรหลวงปู่หลวงตากับหมู่คณะนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ในคำรบหนึ่งตั้งแต่เช้ามา ช่วงขึ้นศาลาก็พากันตั้งใจฟังในการปรารภธรรมของหลวงปู่เพื่อต้องการให้ลูกเข้าใจเรื่องศาสนาหนึ่งและต้องการให้ลูกเข้าใจเรื่องการ เรื่องบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่และการที่จะทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เมื่อฟังแล้วก็พึงนำไปปฏิบัติขัดเกลาสิ่งที่มืดบอดให้มันสว่างไสวแล้วก็นำไปปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆอย่าไปเลือกว่า12 สิงหาเท่านั้นคือวันแม่วันพ่อขอให้ทุกวัน ให้พ่อให้แม่สถิตในใจของลูกของหลานทุกคน แม้พ่อเราตายแล้วก็ตาม ขอให้พ่อกับแม่สถิตในใจของลูกของหลานเพราะบุญคุณของพ่อแม่นั้นประเสริฐเลิศที่สุด ให้ผู้พูดตามภาษาทางโลกที่พูดกันก็ว่าพ่อกับแม่คือพระอรหันต์ของลูก ลูกเมื่อได้ร่ำเรียนบวชเรียนเขียนอ่านก็พึงตั้งใจเพื่อปฏิบัติ คุณงามความดีตามหลักคำสอนศาสนา เพื่อเพมหาบุญมหากุศลถึงพ่อกับแม่อยู่ที่ไหนก็ตามพ่อแม่จะรับรู้หรือไม่รับรู้รับทราบหรือไม่รับทราบบุญก็คือบุญเข้าสถิตในใจของพ่อของแม่โดยท่า องค์ท่านจะทราบหรือไม่ทราบก็ตามพระเรายิ่งมีหน้าที่เดียวในการปฏิบัติเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลรวมมหากุศลให้กับพ่อกับแม่ ฆราวาสนั้นยุ่งยากเรื่องการทำมาหากินก็เป็นสิ่งที่ยากแต่การกลับมากราบพ่อกราบแม่นั้นเป็นสมมุติในสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐ นี่แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล ขอให้ลูกหลานทุกคนพึงตั้งใจประพฤติปฏิบัติซึ่งคุณงามความดีที่องค์หลวงปู่ได้ปรารภธรรมตั้งแต่ต้นจนถึงอวสานแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติลูกก็จะเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมขออนุโมทนาด้วยลูกสาธุ คำสอนก็ตามเราจะพูดตามความรู้สึกนึกคิดที่ดีของเรานะพูดใน